สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาอยู่กับแปลงผักไฮโดรโปนิกส์ครับ ก่อนอื่นก็ไปพบกับเจ้าของแปลงเพิ่นก่อนครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs>
รายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ ว่าพิกัดอยู่นี่อยู่ไส ชื่อหยังเนาะครับเนาะ
ฟาร์มรัตยากรฟาร์มค่ะ อยู่บ้านหนองถาวร ตำบลนาเกษม อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ มื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่ง เพิ่นสิบอกวิธีการปลูกเนาะ การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ บอกเบิดทุกขั้นตอนเลยครับมื้อนี้ มาเบิ่งกันเลยครับ
ตอนนี้เฮากำลังใส่ปุ๋ยอยู่จ้ะ ปุ๋ยสีแดงนี่เขาเอิ้นปุ๋ย A นะจ๊ะ
อ๋อ สีแดงนี่คือปุ๋ย A แม่นบ่ครับ
แม่น ใส่ปุ๋ย A
ปุ๋ยนี่มันมีจักชนิดครับ
ปุ๋ยเพิ่นแยกออกเป็นสองชนิดจ้ะ แต่ว่าในแต่ละปุ๋ยเพิ่นก็จะมีอาหารในปุ๋ยนั่นหลายชนิดเนาะ
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นปุ๋ย B
อ๋อ ตัวนี้ปุ๋ย B บ่ครับ
ปุ๋ย B บ่ได้อยู่ในขวด เอาใส่ในถังเลย
ครับ
เปิดบ่ได้ เดี๋ยวเด้อ
อ้าว ครับ ปิดแน่น เปิดครับ เอาตีนคีบเปิดเลยครับ
<laughs> มันเปิดแน่นแน่ เขาปิดแน่นแฮง
ครับ
ถ้าในสูตรก็คือใส่ A ส่ำใด ใส่ B เพิ่นก็สิใส่ส่ำกันนะจ๊ะ
อ๋อ ใส่ A ส่ำใดก็ใส่ B ส่ำกันเด้อครับ สมมุติว่าใส่ A 100 ก็ใส่ B 100 เนาะครับเนาะ
แม่น
สูตรนี้บอกได้บ่ครับว่าใส่จัก
บอกได้อยู่ค่ะ อยู่ที่ฟาร์มนี่สิใส่อัน 3 ซีซี ปุ๋ยนี่ 3 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร
อ๋อ 3 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรเด้อ
ถ้าในกล่องโฟมนี่เฮามีจักลิตร เฮาก็ใส่ตามซีซีเลย ที่ฟาร์มนี่ ในลังนี่สิ 24 ลิตร
24 ลิตรเนาะครับ
ในกล่องนี่จะมีน้ำ 24 ลิตร ก็สิใส่ปุ๋ยอยู่ 75 ซีซี
75 ซีซีเนาะครับเนาะ
แม่น ใส่ไปได้แล้วเนาะนี่เนาะ
ใส่แล้วครับ
คุยหลาย
<laughs> หลงแล้วครับ เพิ่นหลงแล้วเด้อบาดนี้ ใส่ฮอดไสเนาะบาดนี้ ใส่ปุ๋ยหลายก็สิงามหลายบ่จ๊ะครับ
ส่ำเก่า
ส่ำเก่าบ่ครับ
แม่น เปลืองปุ๋ยซื่อๆ จ้ะ แต่ว่าอย่าลืมใส่เท่านั้น
ครับ คันลืมใส่นี่แม่นบ่งามแม่นบ่ครับ
งามอยู่ มันก็สิขึ้นของมันอยู่นั่นล่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่งามเท่าหมู่
คือเราใส่ตัวใดก่อนก็ได้แม่นบ่ครับ สองอย่าง
แม่น ใส่ A ก่อนก็ได้ หรือใส่ B ก่อนก็ได้ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะต้องใส่ A ก่อน เพราะว่า A มันเป็นสีเนาะ บาดเวลาเราเอาสีใสนี่ใส่ อันปุ๋ย A นี่เพิ่นก็สิแตกออกจากกัน มันก็สิมีเหมือนมีน้ำหลายกว่าเก่า วิธีสังเกต เป็นหยังเพิ่นคือใส่ A ก่อน
ครับ
ใส่ B ก่อนก็ได้ แต่ว่าเจ้าสิแนม A แนม B บ่เห็น เพราะ B มันใส
B มันใสเนาะ มันเป็นสีเขียวเนาะครับเนาะ มาเทใส่นี่มันใส มันแนมบ่เห็น
แม่น นี่เราเทใส่มันก็สิเป็นน้ำที่เจือจางจากสีแดงออก
อ๋อ
บางที่ฟาร์มนี่สิใส่ คือว่าสิใส่ปุ๋ยก่อนแล้วจะเอาน้ำใส่ เพราะว่าเราสิบ่คนมือเนาะ เราสิเอาน้ำฉีดใส่เลย ให้มันคนอยู่ในกะลังเลย
อ๋อ เราเอาน้ำฉีดใส่มันก็สิเข้ากันเองเนาะครับเนาะ
แม่น บัดนี้เราเอาปุ๋ยใส่แล้ว เราก็เปิดน้ำใส่เลย น้ำอยู่ฟาร์มนี่ใส่เป็นน้ำประปา อู้ ท่วมทีบละ <laughs> เปิดไว้ท่วมทีบละ
ใส่น้ำประปาบ่ครับ
น้ำประปาจ้ะ บ่ต้องพักน้ำ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นหม่องใดที่เพิ่นมีคลอรีนให้พักก่อนเด้อ แต่ว่าอยู่นี่ อยู่บ้านนี่เพิ่นบ่มีคลอรีนเนาะ เป็นน้ำประปา น้ำธรรมชาติ นี่ เราก็สิเปิดน้ำใส่จั่งซี้เลย บ่ต้องฉีดก็ได้ เดี๋ยวปุ๋ยกับน้ำมันสิเข้ากันเอง
โอ้ เราบ่ได้คนเลยเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ บ่ต้องมาเสียเวลาคนอีก ลด แต่ก่อนนี่ ตอนเฮ็ดแรกๆ ใหม่ๆ นี่สิแบบ เปิดน้ำใส่ก่อน บัดก็เอาปุ๋ยใส่ บัดนี้เราจะเอามาคน คือขั้นตอนในการเฮ็ดมันหลายเกินไป ก็เลย บัดเราปลูกหลายขึ้น บัดนี้มันเฮ็ดให้การปลูกนี่เสียเวลา ก็เลยลดเวลาการปลูก ก็เลยเฮ็ดแบบนี้
ครับ
เป็นวิธีหนึ่งที่กระชับในการปลูกมากขึ้น บัดนี้ใส่น้ำนี่ เฮา วิธีการเพิ่นบอกว่าให้ใส่อย่าเกินขอบนี่ประมาณข้อหนึ่งเนาะ แต่ว่า
ครับ
คือในการปลูกมานี่หลายแล้ว ก็ให้สังเกตฮากพืชซะ ฮากผักเฮานี่ ถ้าฮากมันยาว เฮาก็ใส่อย่าหลายอย่าเต็ม แต่ถ้าฮากสั้น เฮาก็ใส่มันเต็ม
อ๋อ
มันขึ้นอยู่ที่ฮาก บ่ได้ขึ้นอยู่ที่ปริมาณของกล่อง ปริมาณน้ำในกล่องปานใด
ครับ คันฮากมันยาว เฮาก็ใส่บ่เต็มก็ได้เนาะ
แม่น คือการกะ 24 ลิตรนี่มันสิอยู่ประมาณข้อหนึ่งพอดี แต่ว่าเราสามารถใส่เกินนั้นได้อยู่ คือมันบ่ตายโตนะจ้ะ เฮ็ดลองเบิ่งก็ได้ วิธีเฮา แล้วแต่เฮา เทคนิคเฮา
ครับ ครับ เราก็มาเบิ่งวิธีการปลูกเลยครับบัด
วิธีการปลูก พอเราใส่น้ำให้เต็มแล้ว เราก็ปิดฝา บัดเราก็เตรียมถ้วยปลูกมาให้มันครบจำนวนรูเนาะจ้ะ แล้วก็เตรียมเบี้ยผักอยู่ในฟองน้ำ แต่ว่าผักเรานี่มันใหญ่แรงเนาะ เอาสักประมาณ 10 เซน หรือน้อยกว่าหั้นก็ได้
อ๋อ
คือ
จักมื้อครับ
14 มื้อ
อ๋อ เอา 14 มื้อพอดีเนาะ
แม่น เราก็เอาใส่ในถ้วยปลูก ดึงออกมาต้นหนึ่ง ดึงมารูหนึ่ง นี่ดึงออกมาจ้ะ ฉีกออกมา ฟองน้ำนี่เพิ่นก็จะมีจำหน่ายเด้อจ้ะ แล้วก็มันก็จะเฮ็ดมาให้เราแบบเป็นรูเป็นรูดีๆ เนาะ ทั้งเบิด 96 รู ส่วนมากก็จะเอาใส่ในก้นมันเนาะจ้ะ ใส่ในก้น
อ๋อ
มันจะง่ายกว่ากัน
เสียบเข้าไปได้ทางก้นเนาะ
แม่น จะออกมาลักษณะนี้
ครับ
อยู่ฟาร์มนี่สิบ่อนุบาลแบบใส่ถ้วยไว้เด้อจ้ะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาเนาะ มันเฮ็ดหลายเทื่อ แต่ว่าก็แล้วแต่ความสะดวกของผู้ใดผู้ใดเนาะ แล้วแต่ความสะดวกไผมัน แต่ว่าที่ฟาร์มจะ เวลาอนุบาลก็คืออนุบาลทั้งฟองเลย แล้วก็พอมาปลูกก็คือมาฉีกปลูกเอา บ่ได้อนุบาลแยกไว้ก่อน
บาดนี้ครับ เราปลูกแล้วลงไปจั่งซี้ จักมื้อครับ เราสิได้เก็บ
แล้วแต่ชนิดผักค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรดกรีนคอรอนเนาะ กรีนคอรอนนี่สิอายุประมาณ 45 มื้อถึง 50 วัน
45 นี่รวมกับอนุบาลบ่ครับ หรือว่าปลูกลง
รวมค่ะ ปลูกลงนี่ก็อยู่ประมาณ 1 เดือน
โอ้ เว้าง่ายๆ คือเอาใส่กล่องนี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
แม่น
บาดนี้การตลาดการขาย เฮาขายจักบาท ขายจั่งใดเนาะครับ
ขายต้นละ 10 บาท
โอ้ต้นละ
ราคาปลีกนะ
10 บาท
ราคาปลีกต้นละ 10
ครับ
ถ้าเป็นส่งนี่ก็จะขายเป็นกิโล
ต้นละ 10 บาทนี่ ลังหนึ่งนี่มีจักต้นครับ
แปดต้น
แปดต้น 80 บาทเนาะครับ แม่น ถือว่าคุ้มบ่ครับเอื้อยครับ
ก็คุ้มอยู่ค่ะ
คุ้มเนาะ 10 บาทเนาะ ลงทุน คุ้ม ลงทุนก็หลาย บ่หลายเนาะครับเนาะ
ก็ได้ค่านับก็อยู่ประมาณครึ่งต่อครึ่ง
อ๋อ ครึ่งต่อครึ่งก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่าเราใช้พื้นที่น้อยเนาะ
แม่น
แล้วก็ระยะเวลาสั้น ง่ายๆ ก็คือ ปีหนึ่งนี่ปลูกได้ตลอดปีบ่ครับ
ปลูกได้ตลอดปีค่ะ ถ้าเรามีโรงเรือน แล้วก็คุมสแลนได้ดี
สำคัญก็คือต้องเฮ็ดโรงเรือนนะครับเด้อ แม่น ถ้าบ่เฮ็ดโรงเรือนนี่ สิปลูกบ่ได้แม่นบ่ครับ
ปลูกได้อยู่แต่บ่งาม
อ๋อ
มันสิมีปัญหาหลายอย่างเนาะ เฮ็ดให้การขายของเรามัน เพราะว่าเราปลูกแบบเพื่อจำหน่ายนะ บ่ได้ปลูกแบบว่าไว้กินเอง
ครับ
ถ้าปลูกไว้กินเองนี่ก็บ่เป็นหยัง บ่ซีเรียสก็บ่ต้องมุง แต่ว่าถ้าปลูกขายนี่มันจะบ่ต่อเนื่อง ผักเราบางเทื่อเราควบคุมสถานการณ์ดินฟ้าอากาศบ่ได้ มันก็สิเฮ็ดให้ผักนี่เกิดโรค เกิดโรคก็คือถ้าเป็นถูกฝนจั่งซี้ ก็สิเฮ็ดให้ใบเพิ่นเนี่ยเป็นรากเน่าโคนเน่า หรือเป็นใบเปื่อย บาดนี้ฝน ถ้าเราบ่เฮ็ดหลังคา ฝนก็จะแทรกเข้าลงไปในรูนี่ ตอนเราปลูกใหม่ใหม่นี่สำคัญเลย มันสิลงไป สิเฮ็ดให้ผักเราบ่ดี
เป็นหยังเราคือต้องใช้ถ้วยครับ บ่ใช้ได้บ่
ถ้วยนี่ <laughs> เคยทดลองแล้ว มันมีช่วงที่ว่าเพิ่นบอกว่าปลูกแบบบ่ใช้ถ้วยเนาะ เคยอยู่ บาดทีนี้เพิ่นก็ลองเบิ่งแบบบ่ต้องใช้ถ้วยขาวขาวนี่นะ
ครับ
บาดเพิ่นก็เจาะรูซื่อซื่อนี่ล่ะ แล้วก็เอาอันเนี้ย เอาต้นผักนี่ใส่ลงไปเลยจั่งซี้นะ ให้มันพอดีกับตัวนี้เนาะ
ครับ
บาดมันเฮ็ดให้ผักเรานี่บ่มีอากาศถ่ายเทภายในกล่อง บ่มีอากาศถ่ายเทลงไปในรากพืช
เว้าง่ายๆ คือออกซิเจนบ่ลงเนาะครับเนาะ แม่นบ่
แม่นแม่น ผักก็เลยบ่ใหญ่ มันเป็นแคระเป็นแกนไป
บ่เจริญเติบโตพอปานใดเนาะ
แม่น
เท่าที่ควร
แต่สำหรับน้ำนิ่งเด้ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำวนน่ะ อาจจะได้ผลของเพิ่นอยู่
อ๋อ ปลูกแบบนี้ ปลูกแบบนี้มันมีสองแบบบ่ครับ คือน้ำวนกับน้ำนิ่งบ่
แม่น ตัวนี้คือน้ำนิ่ง
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันบ่ครับ น้ำวนกับน้ำนิ่ง
มีข้อดีข้อเสียต่างกันอยู่ค่ะ
คือเราปลูกแบบน้ำนิ่งของเรานี่ มันเป็นจั่งใดครับ ข้อดีของมันคือ
ข้อดีน้ำนิ่งนี่สิประหยัด ประหยัดคือกว่า
อ๋อ ลงทุนน้อยกว่าเนาะ
แม่น ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ มันปลูกในจำนวนที่กะทัดรัด ก็คือแค่แปดต้น ถ้าเกิดโรคเกิดหยังมา มันก็สิบ่ไปทั่วแปลง
อ๋อ มันก็สิบ่ลามเนาะครับเนาะ มันก็สิเป็นอยู่แค่กล่องของมันนี่ล่ะ
ถ้าเป็นน้ำวน มันก็จะมีอยู่หลายแบบ ก็จะมีแบบเป็นบ่อ แบบเป็นราง ถ้ามันเกิดโรคอยู่ในน้ำจั่งซี้ เกิดการเป็นโรครากเน่าโคนเน่าจั่งซี้นะ มันก็สิลามไปทั่วแปลง มันก็สิเฮ็ดให้ผักเราเนี่ยเสียหายทั้งเบิดแปลง แต่ว่าถ้าในกล่องแบบเนี้ย มันสิข้อดีคือว่ามันจะ ถ้าเป็นโรคก็ในกล่องเดียวคือกล่องเดียว ประมาณนี้
ครับ นี่เฮาก็มาปลูก เพิ่นก็ปลูกแล้ว เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีก 30 มื้อ สิมาหาลาวอีกเนาะครับเนาะ ว่าผักนี่สิงามส่ำใด พอขายได้หรือยัง นี่นะครับ สำหรับผู้ที่เบิ่งฮอดช่วงท้ายก็ขอขอบคุณ ที่ผู้ที่มาเบิ่งมาฮอดช่วงท้ายเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆ ไปเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม